ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของตุ๊กตาสาวน้อยลองซาน
สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าเนาะมื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยลองสารอีกแล้ว ทุกคนในขณะนี้มื้อนี้ เมื่อคืนนี้เนาะฝนตกย่างหุนแหงขนาดเลยฝนตกมาได้สองคืนแล้ว แต่ว่าตอนสวยฮั่นมันจะสวย มันจะแดดออกแดดแล้วก็ฝนมาน้อยนึงเนาะซึ่ง มื้อนี้กะ น้ำสารก็ขึ้นหลายเนาะแล้วเราจะไปเบิ่งนากันว่านาฮั่นจะมีน้ำหลายบ่ซึ่งปกติแล้วแต่ละเช้าน้องตุ๊กตื่นมาน้องตุ๊กเฮ็ดเวียกแล้วปุ๊บน้องตุ๊กก็จะได้ไป ส่งแม่อยู่นาเนาะบางทีก็ได้ไปเฮ็ดเวียกช่วยแม่อยู่นา เฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็ออกมาเฮือนเนาะเพราะว่าอยู่นาบ่ค่อยมีบ่ค่อยเน็ตบ่ค่อยดีน้องตุ๊กก็เลยต้องออกมา เพื่อที่จะมาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ตัดคลิปแล้วก็ซอกคลิปเนาะ แล้ว มื้อนี้ สาธุเนาะน้องตุ๊กขอให้น้ำมีอยู่ในนามีน้ำเนาะเพราะว่าอยากอัน ดำให้ดำนาซะเนาะเพราะว่าได้ซักได้ตกกาแล้วก็เสียดายกาเนาะถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะ ว่าจะถ้าบ่มีน้ำกับความคิดของพ่อแม่ก็ว่าจะดูดน้ำหนะน้ำสารมาใส่เนาะแต่ว่ามันใช้การลงทุนหลายเฮาก็เลยบ่อยากเฮ็ดแล้วก็เลยท่าฝนเอา อยู่นาน้องตุ๊กกะ อ่ามื้อนั้นมื้ออาทิตย์ตอนก่อนเนาะคลิปก่อนน้องตุ๊กเคยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตอนนั้นบ่มีน้ำเลย แต่ว่าตอนนี้ฝนมาเดี๋ยวแล้วเนาะเราจะไปเบิ่งกันว่าจะมีน้ำหรือบ่มีน้ำ เบิ่งบรรยากาศ นี่ มันกุกกิ๊กเนาะ นี่ อ้าวไทเกอร์ก็ไปนาละนี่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  นี่ ไปดำนาความว่าง <laughs> ไปดำนา
หน้าเจ้าอยู่โคกคนเลยบอกเขา
เราจะไปเบิ่งอยู่นากันทุกคน เดี๋ยวไปส่งแม่กันก่อน นี่ ธงออกมารุ่นใหม่เนาะเราจะใส่ธงนี้เพื่อพายไปโรงเรียน ตอนนี้น้องตุ๊กได้มาฮอดเถียงในสวนยางฮอดสวนยางน้องตุ๊กเนาะซึ่งตุ๊กมาส่งแม่อยู่กัน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้ำนากันว่าจะมีบ่คือทุกคนน้องตุ๊กขี่รถมาเนาะแม่งยังบุตำตา เข้าตา ปวดเจ็บมากเลย มันไม่ได้เจ็บแต่มันคันเนาะ เสียงน้ำสารดังดังทุกคนเสียงฮู้ฮู้ฮู้อยู่เลยเนาะ เบิ่งน้ำสางเนาะคือบ่ไกลหลาย กิ๊ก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  นั่นคือหมาเรานะคะ น้ำสาง อู้ น้ำสางขึ้นมาสูงๆทุกคน เมื่อก่อนเนาะน้ำสางลงไปแบบไกลๆแต่ว่ามาวันนี้ป้าน้ำสางขึ้นไปสูงๆอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการตักน้ำสาง ต้องอาบน้ำพอเนาะ กระตาสบู่เพิ่น ทุกคนได้ยินเสียงน้ำสารบ่ดังๆเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงมันฮ้องฮ่าฮ่าฮ่า คือ น้องตุ๊กจะไปให้น้ำสารให้ทุกคนเบิ่งแด่น้อยนึงเนาะ เอาไว้ตอนกลับเมื่อก่อนจะไปให้เบิ่งน้ำสารอยู่บ้านน้องตุ๊กเนาะว่ามันขึ้นซ้ำใดละ ว่าเป็นอย่างมันคือบ่ขึ้นมาทางน้ำ หนาน้องตุ๊ก แต่ละปีเนาะถ้าปีใดที่มีน้ำสารหลายแล้วน้ำสารขึ้น หลายมันจะไหลทะลักเข้านาน้องกุ๊กกับนาน้องกุ๊กกิ๊กนาของเลยประมาณหลายๆคน ถ้ามีน้ำทะลักเข้ามาแล้วเฮ็ดให้น้ำมีนาก็ได้ดำนาแต่ถ้าปีใดที่บ่มีน้ำสารบ่ทะลักเข้ามาก็คือ ปีนั้นจะบ่ได้ดำนาเลย ก็เลยต้องเสียเข้าไป เพราะว่า น้ำบ่ค่อยมีเนาะ นี่เนาะตอนประมาณเวลาเจ็ดโมงเด้อตอนนี้ ตะเวนบ่ทันออกเลยเนาะ ก่อนเมฆบังหมดเลยหมอกบังหมดเลย จับ จับ นี่คือเขาให้เขาให้นี่งามงามย่านแต่แบบว่าเขาให้งามไล่แล้วแบบ เวลา ฟ้าลมมาเวลาเขายามเกี่ยวเขาละย่านเขามันจะลมเบิดเนาะ สาเหตุที่เขางามไล่กับย่านแบบนี้ สาเหตุที่เขาบ่งามหนึ่งเลยก็คือ จะไม่ได้กินข้าว เขาล้มเขางามหลายกะ ล้มเขาล้มเวลายามเกี่ยวก็จะเฮ็ดให้ มันไม่ได้เข้า คิดว่า น้ำต้องบ่มีแน่นอนอยู่นา ฝนตกมาสองคืนซ้อนกันแล้วแล้วก็เมื่อวานก็ฝนตกยิบๆน้อยๆเนาะตอนกลางเวนแต่ว่ามันก็บ่ตก แต่ว่ามันก็น้ำบ่มีเนาะบ่นะบ่บ่ตกน้ำบ่มี แต่ว่าอากาศในซุ่มซื่นเย็นขนาดคือสิมีน้ำเนาะ ถ้า มื้ออื่นถ้าคืนนี้ฝนตกอีกมันก็จะมีน้ำแน่นอนน้ำหนามีน้ำแน่นอน อุ๊ มีน้ำอยู่ทุกคน มีแค่นี้ น้ำหนาปีนี้ ฝนตกมาหลายเทื่อแล้วเนาะแต่ว่ามันก็บ่มีจักเทื่อ นาน้องกุ๊กกิ๊กจะอยู่ จะอยู่ลุบกว่านาน้องตุ๊ก ถ้า นากุ๊กกิ๊กมีน้ำ น้ำน้อยหนึ่ง นาน้องตุ๊กจะบ่มีน้ำแต่ถ้านะคะนาน้องกุ๊กกิ๊กมีน้ำเอาหลายนาน้องตุ๊กก็จะจึงมีน้ำน้อยหนึ่งสินะเพราะว่านาน้องตุ๊กมันจะอยู่ อ่าสูงกว่านาน้องกุ๊กกิ๊กเนาะนากุ๊กกิ๊กจะอยู่ต่ำกว่าก็เฮ็ดให้มีน้ำก้อนนะ ฝนตกมา หลายแล้วก็ยังบ่มีน้ำแบบนี้เป็นอุปสรรคให้กับ การเกษตรนะคะ นี่ ฝนตกมาหลายเทื่อละยังบ่มีน้ำปานนี้เนาะ <laughs> โอ้ยเสียดายทุกคนเดี๋ยวเราจะ คือตอนนี้น้ำบ่มีแล้วเนาะ น่าจะหาเปิงมืออื่น นะคะจะไปเบิ่งน้ำสารอยู่บ้านน้องตุ๊กกันว่ามันจะขึ้นหลายส่ำใดเนาะ แต่ว่านานี่คือมันบ่มีน้ำแล้วเนาะ ปีนี้จะไม่ดำแน่ๆเลย <laughs> ฝนตกมาหลายเทื่อแต่ว่ามันก็บ่มีจักเทื่อเลย ถ้ามีน้ำนี่นะแม่น้องตุ๊กกระจักตอกไว้เตรียมหอยเพื่อที่จะเกี่ยมมัดกา แม่น้องตุ๊กเกี่ยมไว้แต่โดนแล้วตอกนะจนมันจะ กระแดงจะ กรอบแกบมันแล้วเนาะ แต่ว่าน้ำบ่มีนา นานี่บ่มีน้ำเนาะโอ๊ยมากลับทำไม อืมแต่ว่าบรรยากาศดีๆทุกคนอากาศเย็นๆซะเนาะ บ่มีแดดจนว่าเจ็ดโมงจะแปดโมงแล้วยังบ่มีแดดป่านนี้ อืมคือไม่ต้องตุ๊กกระตื้นสวยเนาะแต่เพราะว่าบรรยากาศเป็นใจให้เฮานอนเพราะว่าฝนตกยิบๆยิบๆแล้ว ฟ้าก็ครึ้มคือว่ายังมืดอยู่ตลอดเนาะแต่จริงแล้วมันสวยละ <laughs> ตื่นมาพอดีตกสวยๆเลย แต่ว่าคือบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะแต่ว่าให้จริงโบแม่มันจนจะแปดแปดโมงแล้วมั้ง โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่น้ำสารกันเลยทุกคนน้ำสารบ้านน้องตุ๊กก็คือน้องตุ๊กมาส่งแม่น้องตุ๊กก็จะกลับเมื่อเนาะเพราะว่า เขาจะเมื่อไปอย่างต่อฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปได้เลยเนาะไป นี่ทุกคนตอนนี้น้องตุ๊กฮอดเฮือนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไป เบิ่ง น้ำสารกัน ว่าตอนนี้น้ำสารเราขึ้นฮอดใส่แล้วเนาะ น้ำสารกะบ่ได้อยู่ไกลจากเฮือนน้องตุ๊กเลยเนาะแค่ย่างลงไปนี้แล้วก็เจอแล้ว ป้าทุกคนมื้อนี้มีแต่คนดำนาหลายหลายทุกคนแล้วก็คนโลกกาหลายเนาะ นะเพราะฝนตกมาน้ำมา โลกาวะ เขาไปลกกานะคะ ลกกาดำนาค่ะ นาน้องตุ๊กบ่ทันมีน้ำเทื่อแต่ว่านาน้องกุ๊กกิ๊กหันมีน้ำเข้ามาแล้วมันเป็นน้ำมาจากน้ำสารทะลักเข้ามานาน้องกุ๊กกิ๊กถ้าปีใดมีน้ำสารแล้วมันทะลักเข้านาน้องตุ๊ก มันถึงจะ มีน้ำเพราะว่านาน้องตุ๊กหันจะยืดสูงกว่านาน้องกุ๊กกิ๊กเนาะ แย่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  ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ว้าว ป้าน้ำสารทุกคนแดงบุ้งเลิ่งเลยเนาะ อู้ my god อู้ my god ทุกคน น้ำสารมันขึ้นสูงอะไรเลยเนาะ ปาติโท ปาทุกคนเบิ่งน้ำสาร นาน้องตุ๊กบ่มีน้ำแต่น้ำสารขึ้นบักหลายๆเนาะ จ้อยเดินนาน้องตุ๊กก็มีน้ำแล้วมื้ออื่นก็จะได้เป็นโลกาแล้วก็ดำนะ อู้ my god มันช่างน่ากลัวมาก อู้ทุกคน ถ้าน้ำสารบางปีเนาะมันขึ้นมาฮอดฮอดแถวพี่เนาะแถวกลางพี่เนาะ บางทีก็เกือบท่วมพันบานคุณ ความว่าฝนตกหลายแล้วมีน้ำทะลักเข้ามา อู้ นี่ น้ำ จะเป็นสีแดงมันเลย นี่ เราไปโบได้ทุกคนเราขี้ยานเรายานน้ำ จะย่างนี่ก่อนเนาะ เอ๊ะ นี่เนาะ ป้าทุกคนไม่เห็นอะไรเลย นะ น่ากลัวมากเลยค่ะ น้ำสารขึ้นมากหลายๆ <laughs> เอา พวกสภาพต้องตุ๊ก ก่อนที่จะมาถ่ายได้ ต้องได้ข้ามน้ำนี่มาก่อน น้องตุ๊กอยากย่างไปลงไปหานแต่น้องตุ๊กขี้ยานเนาะ ยานจระเข้แฮ น้ำขึ้นแบบนี้อะทุกคนมันก็จะมีพวกสัตว์หายแอนน่ากลัวนะคะ เฮาก็ขี้ยาน อุ้ย น้ำค่ะน้ำซ้ำนี้มันก็เอาเลิกอะได้นี่ ส่วนขี้ยางลงไปพุ่นแห้งจะเลิกเนาะ ไอ้ไผ่ทุกคนอยู่ฝากข้ามน้ำฝากคุณมันก็มีให้มีนาอีกได้ทุกคน เพิ่นก็ไปเฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่ตรงนั้นนะคะ น้องตุ๊กเคยข้ามไปอยู่ค่ะ ทางนู้นเขาจะเอิ้นว่าฝากเนอนะคะ อืม เราจะขึ้นไปเทิงพุ่นนะคะไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเห็นมุมสูงๆนะคะ เราอยู่ทางกล้องพี่เราจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบ่เห็นเลยค่ะ เราจะไปทางไหนเนาะเราจึงจะให้ทุกคนเห็นมุมสูงๆ เอื้อ เราจะบุป่าไปนะคะ เอื้อ ป่า เขาจะสบาย ทำไมขึ้นไม่ได้ อ๋อ เอาไงดีเอาไงดีเออ เออเอามืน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  เออ โอ้ มันทางมันมืดมืดเนาะ โอ้ นี่ อ๋อ เป็นไงทุกคนเห็นน้ำซานบ้านน้องตุ๊ก ท่วมหมดเลยนะอู้อันนั้นไฮนาเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พุ่นเนาะเห็นบอกเขากาเพิ่นเอ้ยหญ้าเนาะผิดเบาผิดละ หืม น่ากลัวมาก น้ำซานน่ากลัวมากเลยนะคะ คือมันขึ้นสูงเอาเท่เอาว่านะคะตอนนี้ ตอนนี้เราถ่ายจากมุมสูงอลีนะคะ คุณกันพรมอยู่คุณเนาะ โอเคทุกคนซึ่งคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะหวังว่าทุกคนจะสาธุให้นะน้องตุ๊กได้นำนาแน่เนาะและถ้าใครมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปด้วยทุกคนบ๊ายบาย เบิ่งน้ำซานอุ้ยน่ากลัวทุกคนอยากลอยน้ำเบิ่งว่าจะเป็นแนวเด้อเนาะ ภาพพุ่นก็มีให้ไม่นาเห็นบอกเอาเขียวๆอยู่ฮะนะ เขียวๆตัวนั้นนะนั่นก็จะเป็นเขาพุ่นเนาะพุ่นนะ พุ่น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 อันนั้นจะไหลลงไปพุ่นอันนี้จะไหลมาแต่ทางโรงเรียนน้องตุ๊กก็คือขัวขัวลองซานพุ่นเนาะไหลจะมาฮอดผ่านบ้านน้องตุ๊กผ่านบ้านผู้ประมาณเนาะผ่านโรงเรียนน้องตุ๊กมาก่อนแล้วค่อยมาผ่านบ้านน้องตุ๊กอีก ผ่านหลายๆบ้านเนาะน้ำซานนี่เป็นน้ำซานที่ใหญ่ขนาดเลยเนาะคุณ กอไผ่ตัวนั้นน้องตุ๊กกับฮันหลายๆคนพากันมักไปอาบเนาะแถวกองนั้นแต่ว่าตอนนี้ท่วมจนแบบกลางกอไผ่แล้วไปอาบบ่ได้แล้วเนาะความ น้ำขึ้นหลายมื้อนี้